สวดเสร็จแล้วค่ะ สวดมนต์เสร็จแล้วก็ลงมานะคะ ลงมาข้างล่าง บันได พักละ เจ็ดขั้นนะคะ อ้าวก็ลงมาพักตรงนี้ อีกพักหนึ่ง อ้าวก็ลงไป นู่นน่ะ โอ้ ลงไปอีกเจ็ดขั้นค่ะ อ่าลงไปซิว่าเขาจะไปทำอะไรต่อ อ่าดูค่ะ ดู ดูสิ ว่าจะไปทำอะไรต่อค่อยๆนะคะค่อยๆเดิน อ่าสงสัยจะไปเข้าครัวแล้วตอนนี้เข้าครัว เอาเข้าครัว เอาเปิดไฟแล้วมั้งตอนนี้ เปิดไฟ เอาไม่เปิดไฟแล้วคุณยาย เอาลืมเปิดไฟ เอาไปไปไป ไปซิว่าจะทำอะไรต่อ ไปหาของกิน เอาไปหาของกินไม่ชงแล้วนมนั่นน่ะ เอาไปไปนู่นน่ะไป ไปล้างแก้วของเขาที่เขาทำประจำ อ่าเสร็จแล้วซิว่าจะมาทำอะไรต่อเนี่ย หุงแล้วข้าวหุงแล้ว เราจะมาชงนมต่อ อ่าล้างจาน เอ้ยล้างช้อนล้างแก้วของเขา ที่ทำประจำ เออข้าวสุกแล้วแป๊บนึง อ่ะทำไป อันนี้ตอนเช้า เปิด ปลั๊กไฟ ลองน้ำ ไม่ลองน้ำเหรอ แก้วอยู่ไหนชงโอวัลติน ลืม ดูหาแก้วค่ะ แก้ววางไว้ตรงไหน เอาหาเอา อ้าวแก้วอยู่ตรงนี้ อ้าวมามา หาชงนมกิน ชง ชงอะไรชงโอวัลติน หาช้อน อย่าให้มันเปียกดิมัน ช้อนเปียกมันตักมันก็จะชื้น อ้าวมาหาชงนมกินนะคะ อ่ะชงนม หาชงนม เออเอาอะไรอีกเนาะทีนี้ เอาเอา เอา มืดอยู่เลย ชงนมค่ะ อ่ะชงนม ชงนมแล้วอะไรอีกเอา ชงนมใส่โอวัลติน ปิดให้แน่น ลมมันจะเข้า โอวัลตินค่ะผมบอกไว้ ชง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอืม อ้าว อืดอืดอ้าวใส่น้ำร้อน ปึ๊บไปหาใส่น้ำร้อนแล้วโอ้ ไม่ยังวะ ค่อยๆเดินมาทางนี้ นี่เดินเดินมาเออ ค่อยๆเดินค่อยๆก้าวสินะ เออ ฮึบ ปึ๊บเออ ไปไหนอ่ะ ไอ้จ้าเอ๋ลาล่าทำอะไรอ่ะ ลาล่าอยู่กับยายเหรอ โอ้ยยายนวดให้ มันเหนื่อยมากนักเหรอ วันนี้ไปเที่ยวกันไหมล่ะ ไปไหม อุ้ยลาล่า